เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม หกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ เฟซบุ๊ก กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้โพสต์ภาพและข้อความระบุว่านายพิชัยวัชรวงศ์บูรณ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า อุบลราชธานีเปิดเผยว่าเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวิเชียร ชินวงศ์ หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลานำกำลังเจ้าหน้าที่ร่วมกับทหารบุกจับกลุ่มขบวนการค้าสัตว์ป่าสงวนที่บริเวณทางลำลองในท้องที่หมู่บ้านแสปายหมู่สี่ต่อไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษขณะกำลังเคลื่อนย้ายซากเลียงผาบนรถกระบะโอ โตโยต้าวีโก้สีดำ ผู้ถูกจับกุมประกอบด้วยพระทนชัยวัฒน์นายธนชัยวัฒน์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีพระสงฆ์จากสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งนายพรชัยสงวนนามสกุลอายุ ห้าสิบสอง ปีนายสมพงษ์สงวนนามสกุลอายุ สามสิบเก้า ปีซึ่งทำหน้าที่เป็นนายหน้านายบุญเทียนสงวนนามสกุลอายุ สี่สิบแปด ปีและนายสมเพชรสงวนนามสกุลอายุ สี่สิบห้า ปีผู้ล่าและขายเลียงผา จากการสอบสวนพระทนชัยวัฒน์ให้การว่าได้รับโทรศัพท์จากนายสมพงษ์แจ้งว่ามีนายพรานล่าเลียงผาได้และถามว่าต้องการซื้อเพื่อนำไปทำยาหรือไม่จึงให้นายพรชัยขับรถพาไปซื้อที่บ้านของนายบุญเทียนในราคา สี่พันห้าร้อย บาทพร้อมจ่ายค่านายหน้าให้นายสมพงษ์สามร้อย บาทระหว่างเดินทางกลับถูกเจ้าหน้าที่สกัดจับได้ เจ้าหน้าที่ได้ขยายผลการจับกลุ่มรวมกับกำนันตำบลไพรพัฒนาจับกลุ่มนายบุญเทียนและนายสมเพชรที่บ้านพักซึ่งอยู่ติดกันในหมู่บ้านแสปายพร้อมตรวจยึดเนื้อเลียงผาชำแหละสภาพใหม่สดที่ซุกซ่อนอยู่ภายในบ้านเพิ่มเติมของกลางที่ตรวจยึดได้ประกอบด้วยซากเลียงผาชำแหละสภาพใหม่สอดาน้ำหนักรวม สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลกรัมมีดพระหนึ่งเล่มมีดแล่เนื้อหนึ่งเล่มเขียงสับเนื้อสองอันบ่วงลวดสลิงหนึ่งเส้นโทรศัพท์มือถือสองเครื่องและรถยนต์กระบะที่ใช้ในการกระทำความผิด ทั้งนี้คณะเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาทั้งห้ารายในข้อหาร่วมกันล่าสัตว์ป่าสงวนเลียงผามีไว้ในครอบครองซึ่งซากสัตว์ป่าสงวนโดยไม่ได้รับอนุญาตและค้าซากสัตว์ป่าสงวนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การจับกุมครั้งนี้สอดคล้องกับนโยบายและข้อสั่งการของดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการทศนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งสิ่งแวดล้อมและนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่ให้ดำเนินการปราบปรามและบังคับใช้กฎหมายต่อผู้กระทำความผิดบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าโดยเฉียบขาด